ประมาณก่อนเที่ยงอะค่ะ น้องๆเนี่ยท่านเนี่ยนำชมในส่วนของหอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่หรือว่าปัจจุบันจะเปลี่ยนชื่อเป็นหอกลางเวียงเชียงใหม่นะคะห้องแรกนี้จะเป็นห้องรูปภาพ อ่าเข้ามาอีกได้เลยนะคะขึ้นขึ้นเข้ามา อ่ะห้องแรกจะเป็นห้องรูปภาพนะคะแสดงรูปภาพของเมืองเชียงใหม่เนี่ยในภาพในยุคของปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยกับภาพอดีตที่มีทั้งภาพที่อายุหนึ่งร้อยกว่าปีแล้วก็หกสิบเจ็ดสิบปีที่แล้วนะคะการถ่ายภาพเนี่ยจะถ่ายโดย พ่อค้าชาวจีนก่อนช่วงแรกนะหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นชาวญี่ปุ่นเข้ามาถ่ายแล้วก็เป็นชาวอเมริกันแล้วก็เป็นคนไทยเข้ามาถ่ายในส่วนของงานที่อธิบายน้องเห็นรูปตรงที่มีช้างนั่นไหมคะช้างนั้นก็คือขบวนของมิชชันนารีที่เข้ามาเผยแผ่ศาสนาในช่วงของเจ้าตา พิโรโรสุริยวงศ์เนี่ยอย่างน้องจะเห็นในเรื่องหนังในเรื่องนึงก็คือการสลองซ้องกีบนั่นเองคือในช่วงนั้นอ่ะหมอดานิเอลแมคเครนเนี่ยมาที่เมืองเชียงใหม่เนี่ยก็ได้ในส่วนของพาหนะในการเดินทางเนี่ยเป็นช้างที่ประทานจากเจ้าฟ้าวิโรรสสุริยวงศ์เนี่ยผ่านประตูเนี่ยมันก็ข้ามไกลด้วยระยะทางแล้วก็มีการเจาะหรือว่าอุดกำแพงบางส่วนเนี่ยแล้วก็มีการพาดไม้เนี่ยข้ามตัวของคูน้ำอ่ะด้านบนนี่จะเป็นการเล่นน้ำปีใหม่ภาษาเหนือของเราเนาะก็จะเป็น ประเพณีสงกรานต์ของเชียงใหม่เมื่อก่อนเนี่ยจะเล่นที่แม่น้ำปิงเท่านั้นจะไม่ได้เล่นในคูเมืองปัจจุบันแต่ด้วยความที่มีการทำทำนบหรือว่าฝายน้ำเนี่ยที่ ตำบลป่าแดดก็น้ำก็จะเอ่อล้นทั้งปีดังนั้นก็เลยเปลี่ยนมาจากตรงนั้นเนี่ยมาเล่นที่คูเมืองอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันด้านล่างเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงอ่ะสมัยก่อนเนี่ยจะใช้สะพานข้ามแม่น้ำปิงชื่อว่า อ่ะหัวเหล็ก แต่เพียนปิงเนี่ยประมาณหนึ่งพันแปดร้อยห้า ส่วนทางที่ใต้ของเมืองเชียงใหม่เนี่ยจะพบโครงกระดูกอายุประมาณสามพันกว่าปีที่ออกอยู่ อันนี้ก็ค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ผู้หญิงเหมือนกันอ่ะ อ่ะก็จะเป็นผู้หญิงที่ใส่เครื่องประดับทั้งอ่าโลหะที่ประมาณ ศตวรรษที่สิบเอ็ดนะคะก็คือมีการย้ายอพยพลงมาของผู้คนเนี่ยจากจีนตอนใต้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ของเราเป็นจำนวนมากเลยนะอ่ะในห้องนี้จะอธิบายถึงอารยธรรมลุ่มแม่น้ำปิงกับลุ่มแม่น้ำกกนะคะอารยธรรมลุ่มแม่น้ำปิงกับแม่น้ำกกเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงความเจริญแล้วก็การมีมาเนาะเรื่องราวของพื้นที่เนี่ยซึ่งมีการใช้ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมีทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและก็ศาสนา อ่ามาเริ่มจะเริ่มในปีประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสามก็คือประมาณปีหนึ่งพันสามร้อยหรือประมาณหนึ่งพันสองร้อยปีที่แล้วเนาะหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยปีที่แล้วค่ะก็จะมีอาณาจักรที่อยู่ที่ลุ่มแม่น้ำปิงชื่อว่า หริภุญชัยด้านหลังได้เลยค่ะหริภุญชัยอ่ะเมืองเนี่ยมันมีตำนานเล่าว่าสุทัณฑกะฤาษีกับฤาษีบาสุเทพเนี่ยสร้างขึ้นและเชิญ เนี่ยให้กษัตริย์หริภุญชัยเนี่ยหนีไปหาลูกที่ลำปาง แล้วก็ทำการเปิดประตูเมืองให้พญามังรายยึดได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นพญามังรายก็ให้ไอ้ฟ้าเนี่ยปกครองเมืองหริภุญชัยแต่ตัวเองก็มาสร้างเมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อว่า ใกล้ๆชายแม่น้ำปิงเรียกว่าเวียงกุมกามค่ะแต่ด้วยความเวียงกุมกามเนี่ย ประสบปัญหาน้ำท่วมตอนฤดูน้ำหลากค่อนข้างบ่อยดังนั้นก็เลยมาหาชัยภูมิแห่งใหม่นะก็มาเจอพื้นที่ของเมืองเชียงใหม่เนี่ย ที่ราชดอยสุเทพเนี่ยสร้างเมืองขึ้นมาก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับชัยมงคลเจ็ดประการก็คือเจ็ดสิ่งที่พญามังรายเนี่ย เขาแล้วก็ นำยึดมาถือในการพื้นที่เนี่ยในการสร้างก็คือมันมีสามนิมิตกับสี่ชัยภูมิก็คือหนึ่ง มีกวางเผือกสองแม่ลูกอาศัยอยู่พื้นที่แห่งนี้ก็คือหมายถึงว่าแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์มีเก้งเผือกอันนี้เป็นเรื่องความฝันนะคะเก้งเผือกสองแม่ลูกเนี่ยต่อสู้สุนัขป่าและให้หนีไปก็แสดงถึงความชอบธรรม และไอ้พื้นอีกอันนึงก็เป็นหนูตัวเท่าดุมเกวียนพร้อมบริวารทั้งสี่ อาศัยอยู่พื้นที่แห่งนี้อ่าบริเวณแจ่งสี่ภูมิในปัจจุบัน แสดงถึง มีมีคนปกปักรักษาก็คือหนูตัวใหญ่เท่าดุมเกวียนก็คือพระอินทร์ บริวารทั้งสี่ก็คือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อ่ะและอีกอันนึงก็เป็นที่ราบเชิงดอยสุเทพอันดับแรกคือที่ราบเชิงดอยสุเทพเพราะหนีน้ำท่วมมา อันนี้โอกาสน้ำท่วมก็น้อยแล้วก็มีน้ำจากดอยสุเทพเนี่ยไหลลงมาเลี้ยงเมือง อ้อมเมืองกลายเป็นน้ำคลองแม่ข่า อ่ะหรือว่าของน้ำเน่าในปัจจุบันนั่นเองอ่ะแล้วก็มีน้ำแม่น้ำปิงเนี่ยไหลจากทางทิศเหนือเนี่ยลงไปเป็นทางทิศใต้เนี่ยเป็นแม่น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มาจากดอยหลวงเชียงดาวแล้วก็บริเวณทิศตะวันทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่อนไปทางเหนือนิดนึงเนี่ยจะเป็นหนองบัวขนาดใหญ่ซึ่งปัจจุบันเป็น สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่คือเวิ้งตรงนั้นจะเป็นหนองบัวหมดเลยในสมัยก่อน เชียงใหม่มีภูเขาที่สูงที่สุดชื่อว่าดอยอินทนนท์นะคะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร ในส่วนของอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอารยธรรมลุ่มแม่น้ำกก
ค่ะค่ะ ยืนยืน